สวัสดีค่ะ ตอนนี้พิมอยู่ที่สมุยนะคะ ที่ Absolute Sanctuary วันนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็เลยแดดร่มลมตกกำลังดี แล้วก็ฝนตกเฉพาะช่วงเช้าในวันนี้ ก็เลยอยากจะพาเดินดูนิดนึงนะคะ เนี่ยพิมจะพามาที่ด้านหน้าก่อน เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขามีการสร้างตัวศาลาใหม่สำหรับเอาไว้ใช้เล่นโยคะ หรือจะแบบว่ามา relax ที่นี่ก็ได้นะคะ ก็เลยอยากให้มาดูบรรยากาศ แต่พิมจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเขากำลังมีคลาสกันอยู่เดี๋ยวพิมจะซูมเข้าไปให้เห็นเห็นไหมคะ แล้วมันดีมากเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ตรงมุมนี้ของมุมด้านนอกของของตัวศาลาค่ะ เวลาที่เราเล่นน่ะ มองไปทางนู้นน่ะ สูงๆมันก็จะเป็น เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นทะเลนะคะ เพราะนั้นมันก็แบบบรรยากาศดีแล้วก็อากาศดีมากลมโกรก แต่ว่าเขาก็จะมีตัวที่เป็นแบบผ้าใบที่เป็นผ้าใบใสๆอะค่ะสำหรับที่จะ ปิดลงมาได้ อย่างเมื่อเช้านี้ตอนพิมมาเนี่ยคลาสเช้าก็คือฝนตกหนักมาก คือเหมือนกับเล่นโยคะในในสายฝนนะคะ ให้ดูว่าตอนนี้อากาศดีมากกำลังดีแบบสี่โมงกว่าห้าโมงนี่คือแบบสวรรค์เลยนะคะที่นี่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมพอเราเข้ามาเนี่ยขับรถเข้ามาปุ๊บก็จะถึงนี้ก่อน ตึกฝั่งนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ซูมออกดีกว่าจะได้เห็นกว้างๆมากๆอู้กว้างมาก <laughs> ฝั่งนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโซนของห้องอาหาร ข้างบนก็คือจะเป็นพิลาทิสสตูดิโอเป็นฟิตเนสนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดินมาก็จะเป็นในส่วนของ reception เวลานั้นเขาก็จะมีรถไปรับ อย่างตอนพิมมาเนี่ยเขาก็จะเอารถตู้คันนี้ไปรับนะคะ เขาก็จะช่วยดูแลเรื่องกระโปรงกระเป๋าอะไรให้เรา แล้วก็ตึกตรงฝั่งนี้ที่เป็นตึกอันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เล่นพิลาทิสแบบประเภท เขาเรียกว่าเป็น indoor studio เพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะเผื่อฝนตก <laughs> เราไปเล่นตรงนู้นไม่ได้ถูกไหมแล้วก็จะมีพวกเครื่องนะคะ มีทั้ง reformer มีทั้ง Cadillac แล้วก็มีทั้งตัวที่แบบเอนเอนข้างๆ แล้วก็แบบที่ใช้ในเรื่องเขาเรียกดูแลในเรื่องของการ balance นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ reception เดินเข้ามาปุ๊บ คือเราสมมติเขารถไปรับแล้วใช่ไหมปุ๊บเดินเข้ามา เราก็จะคุยกันตรงนี้ก่อนนะคะ ถึงรายละเอียดของโปรแกรมมากี่วันอะไรยังไงจะทำอะไรวันไหน เขาจะมีแบบเป็นตารางให้เราเลยนะคะว่าวันนี้กี่โมงทำอะไรยังไงบ้าง แต่ทุกอย่างเปลี่ยนได้หมดนะ คือ flexible นะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมว่าว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ นี่ถ้าเกิดหันมาด้านขวาก็คืออย่างที่พิมบอกเมื่อกี้ก็คือจะเป็นอาคารที่เป็นห้องอาหาร เป็นสตูดิโอพิลาทิสเป็นฟิตเนสนะคะ ก็คือฝั่งนี้เดี๋ยวเราค่อยพาไปเดินดู ส่วนถ้าเกิดหันไปทางนี้ ก็คือจะเป็น indoor พิลาทิสแล้วก็ตรง reception เลยเนี่ยเขาจะมีเป็นบอร์ดให้นะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง มีพิลาทิส reformer มี suspend อะไร แล้วก็มีโยคะอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีแบบประเภทแพ็กเกจ แล้วก็รวมไปถึงโปรโมชั่นด้วยนะคะ เดินมาทางนี้ ก็จะมีแบบสวยๆงามๆ แต่พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกนะคะ เขาก็จะแบบว่ามีการเก็บอะไรต่อมีอะไรขึ้นนิดหน่อยนะคะ มีการขยับจัดเล็กน้อย นี่ค่ะ ก็คือวันแรกที่เข้ามาเนี่ย เราจะเข้ามาตรงโซนนี้ก่อนอาคารนี้ ซึ่งก็คือตัว Absolute Spa แต่ว่าเราจะเข้าไปในส่วนของ Wellness Reception นะคะ ก็คือเข้าไปเพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพเราจะทำอะไรนวดเราจะใช้โปรแกรมไหนนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะที่เป็นตัวชั่งน้ำหนักอันนี้ก็คือจะวัด impedance ทั้งหลายของร่างกายของเรานะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มโปรแกรมอย่างของพิมเนี่ยมาวันแรกใช่ไหมพอพิมหลังจากที่พิมปรึกษาเรื่องสุขภาพเสร็จปุ๊บเนี่ยของพิมก็จะเป็นคลาสนะคะพิลาทิสซึ่งอุ๊ยตอนนี้มีคนเล่นอยู่นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยข้างในนี่ก็จะเป็นแบบมีทั้งมีทุกอย่างมีทุกเครื่องแล้วก็จะมีเทรนเนอร์นะคะช่วยดูแลให้เรา ตรงนี้ก็จะมีป้ายเลยด้วยซ้ำว่านี่คือ Absolute U เหมือนกับว่า Absolute U สาขาฝั่งนี้นะคะในที่สมุยปึ๊บแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสปาเลยรวมไปถึงตัว Wellness Consult นะคะปึ๊บคือที่นี่เนี่ยเขาเพิ่ง renovate ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นป้าย หรือว่าใครเคยเห็นแบบพวก communication ของเขาเดิมๆเนี่ย ก็คือจะเป็นตึกสีเหลืองๆถูกไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นสีชมพูหมดแล้วนะ รวมไปถึงในส่วนของสปานะคะ ก็มีการ renovate เช่นกัน ก็คือต้องเดินขึ้น มาที่นี่ต้องแข็งแรงนิดนึง เพราะว่าจะมีการเดินขึ้น <laughs> เดินขึ้นกระไดค่อนข้างเยอะนะคะ เดินขึ้นมา พี่หมายจะต้องลดเสียงนิดนึง เพราะไม่รู้ว่าเขากำลังมีใครกำลังนวดอยู่หรือเปล่านะสวยงามนะคะ ชอบบรรยากาศแล้วก็กลิ่นจะเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ คือมองมาด้านนี้ ก็คือทั้งสองด้านเนี่ยจะเป็นห้องนวดทั้งคู่ แล้วก็พอหันหลังจากกระไดที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ทั้งสองข้างก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่ใช้ในการนวดไทย ซึ่งวันนี้พิมก็ได้มานวดไปแล้วนะคะ เขาจะนวดแบบนี้ เนี่ยเขาเอาบลายตรงนี้ลง เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยเอาออกนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยเดินมาทางนี้นะคะ ก็คือมันสามารถ connect กันได้ค่อนข้าง ค่อนข้างจะทั่วถึงทั้งหมด ตอนนี้ก็คือมีแขก มีแขกกำลังกำลังนวดอยู่ทั้งสองห้องเลยนะคะ เรียกว่าเต็ม แล้วก็ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้คือห้องทำ colonic พิมพ์ทำไปแล้วนะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับทำ เอ่อ wellness consultation นะคะ ก็เดินวนรอบได้ ฟืบกลับมาตรงฝั่งที่เป็นสปาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงสปา reception ตรงนี้ ตรงนี้ก็แบบมีมุมแบบมุมถ่ายรูป <laughs> คือพิมมาที่นี่พิมถือร่มตลอดนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันไม่แดดออก มันก็จะฝนตก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมของที่นี่นะคะ ถ้าเราหันหลังฟึบกลับมาทางนี้เนี่ย ก็จะเป็นทางเดิม คือที่นี่จะมีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดชอบถ่ายรูปมาที่นี่ก็น่าจะไม่ผิดหวังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เดินออกมาปุ๊บก็จะกลายเป็นสระว่ายน้ำ อันนี้คือชั้นสองขึ้นมาแล้วนะ เมื่อกี้เนี้ยเราเดินขึ้นกระไดมาถูกไหมคะ เพราะว่าเราเดินขึ้นมาสปา ตอนแรกที่เรามาเนี่ยตรง reception คือที่มันเป็นโดมสีทองนี้นะคะ ก็คือเราเดินเราจะเดินขึ้นกระไดตรงนู้นก็ได้ หรือจะขึ้นกระไดทางฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ก็มีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำที่นี่มีความแบบว่า outdoor คือแบบจะไม่มีต้นไม้อะไรมาบังมากมาย แต่เขาก็จะมีเป็นร่มให้นะคะ ให้ดูบรรยากาศนิดนึงจากที่แต่ก่อนเนี้ย เคยเป็นสีเหลืองใช่ไหม ตอนนี้นะคะ เป็นสีชมพู ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ Moroccan นะคะ เป็น Moroccan สีเหลือง ตอนนี้เนี่ยออกสไตล์เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ สวยงามอะคือแบบมีความเงียบสงบนะคะ แล้วก็สบายๆ ก็คือตึกที่เป็นตัวที่พักเนี่ยจะมี ตึกนี้ นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีด้วยกันทั้งหมดห้าถ้าพิมนับไม่ผิดนะ ไม่รู้มัน connect หรือเปล่า แต่พิมว่าไม่ connect นะ เพราะเมื่อวานนี้พิมเดินดู เนี่ยคืออันนี้คือตึกที่หันหน้าฝั่งนี้ อันนี้คือตึกที่หันหน้าเฉียงเฉียงแบบนี้ แล้วก็มีตึกนี้อ๋อนี้ตึกตึกเดียวนะคะ ไม่ใช่สองตึก ก็คือหนึ่งสองสาม แล้วก็ตึกฝั่งนู้นนะคะ ซึ่งห้องพิมพ์อยู่ห้องนี้เลยที่พิมพ์ชี้ ตึ้งตรงนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันค่อนข้างจะสูง ให้ดูวิว ให้ดูวิวสระว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มีเด็กๆเล่นน้ำอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ตรงริมสระว่ายน้ำเนี่ย ก็จะมีวิตามินบาร์ คือเราสามารถที่จะมาแบบออเดอร์น้ำปั่นน้ำสุขภาพนะคะ ได้เลยก็คือจะเป็นแบบคั้นสดอยู่ตรงนี้ นะก็จะแบบว่าให้ดูเมนูนิดนึง คือเขามีเมนูค่อนข้างเยอะ มี Power Blast Shake มี Cold Press มีสมูทตี้ ซึ่งจะบอกว่าเมื่อวานนี้ลองทานตัวนี้ค่ะ Banana Coco Dream โหแน่นมาก แต่คือแบบทุกอย่างคือโอเคมากนะ happy นะคะ แล้วก็จะมีตัวส่วนของ Detox Drink ซึ่งวันนี้เนี่ยพิมพ์ดื่ม Detox Drink ไปสอง drink แล้วนะคะ เพราะว่า วันนี้ เป็นโปรแกรม Detox ของพิมพ์นะคะ แล้วก็พิมพ์เดินจากฝั่งสปาเมื่อกี้ฟืบย้อนกลับมาทางนี้นะคะ อันนี้ที่เมื่อกี้พิมพ์บอกว่าก็คือจะเป็นอาคารที่ข้างล่างเป็นห้องอาหารนะคะ The Love Kitchen แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็น ฟิตเนสแล้วก็เป็น Pilates Studio เราเดินไปดูกัน แต่ต้องเดินลงกระไดไปก่อนนะ เพราะเมื่อกี้เราเดินขึ้นมาเพื่อจะมาทางฝั่งสปาฝั่งนู้น นะคะ ต้องระวังเล็กน้อยนะคะ แต่เขาก็จะมีหูจับ ให้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ฝนตก ฝนตกตลอดเลยนะคะ มันก็เลยจะเปียกนิดนึง คือพอลงจากตรงนี้มาแล้วเนี่ย ต้องเดินขึ้นไปอีก นะคะฟืบ ฟิตเนสพิลาทิสไปค่ะ ขึ้นไปดูกัน เขาอาจจะไม่ได้เปิดไฟไว้ แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์ลองดูแล้วกันว่าพิมสามารถหาสวิตช์เจอไหม แต่เหมือนกับว่าพอเขาปิดแล้วเมื่อวานนี้พิมลองเดินเข้าไปดูตรงฟิตเนสนะ หาหาสวิตช์ไฟไม่เจอ อาจจะต้องเปิดจากส่วนกลางหรือยังไงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็คือจะเป็นห้องพิลาทิสก็คือจะเป็น อ่า reformer มีสิบเครื่องด้วยกันนะคะ มีสิบเครื่อง วิล็อกแล้วอ๋อเปิดทางนี้ เข้ามาดู ก็คือตาม standard ของทาง Absolute เลยล่ะค่ะ ก็คือจะมีการเซตตัว reformer สวยงาม นะคะ แล้วก็ มีตารางเรียนอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดใครจะแบบอยู่ที่สมุยอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ ซื้อเป็นแพ็กเกจได้ เหมือนกับอยู่ที่กรุงเทพเลยอะเป๊ะๆนะคะ วันนี้อาจจะดูพิมพ์เหนื่อยๆนิดนึง หายใจไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่า วันนี้วันดีท็อกซ์พิมพ์ไปทำ colonic มาแล้วอะไรมาแล้ว โอ้โอ้นี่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 เราอยู่ข้างบนตรงนี้ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นไปถึงบนห้องอะค่ะ ก็สามารถจะเห็นได้เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมมองไปคือทะเล ชึบนี่ตรงนี้ นี่คือทะเลนะคะ แต่คือด้วยความที่สีของท้องฟ้ากับสีของทะเลมันแบบใกล้เคียงกันมากเลยอะบางทีเรามองไปแล้วก็แบบ นี่มัน นี่มันทะเลแล้วเหรออะไรเงี้ยนะ ถ้ามองผ่านกล้องนะคะ พิมยังไม่เคยเดินผ่านมาด้านหลังนี้เลย แต่รู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่า ด้านหลังจะมี ห้องอะไรอีกไม่รู้ เขาบอกว่าเขาจะมีแบบที่เป็น Indoor Yoga Studio ที่นอกเหนือจากตัวศาลาเมื่อกี้ที่พิมพาเดินไปดูตั้งแต่จุดแรกนะคะ อันนี้คือจากมุมสูงข้างบน ซึบด้านหลังของตัวรีสอร์ทเนี่ยก็คือจะเป็นภูเขานะคะ จะเป็นภูเขา เพราะนั้นอากาศที่นี่ก็จะค่อนข้างเย็นนิดนึง แต่วันที่แดดร้อนก็ร้อนนะ <laughs> วันที่แดดร้อนก็ใช้ได้เลยนะคะเอาละค่ะ อีกหนึ่ง challenge ค่ะ เดินลงฝั่งนี้แล้วไปเดินขึ้นฝั่งนู้นนะคะ มองทางด้วยนะ ซึบ เอามาขึ้นฝั่งนี้ ฟิตเนสของที่นี่ก็ต้องถืออุปกรณ์ครบถ้วนทีเดียวนะคะ ดึง ซึบ นี่แหละมาแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็ หาสวิตช์ไฟไม่เจอนะคะ ก็คือ มี boxing แน่นอนเพราะว่าคุณมี อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ที่เดินเข้ามาดูรอบหนึ่งแหละ แล้วก็มี weight มี rowing machine มีจักรยาน incumbent นะคะ มี ลู่วิ่งสอง แล้วก็มีจักรยาน upright มี elliptical คือออกจะมืดนิดนึง หาสวิตช์ไม่เจอจริงๆวันก่อนเข้ามานะคะ แล้วก็มี ตัวที่เป็น เดี๋ยวนะ ต้องเหมาะมุมนี้มันถึงจะเห็นชัดกว่า มืดอยู่ดีนะ วันนี้มืดมากเลยนะคะ ก็คือเรียกว่าครบถ้วนแล้วค่ะ แล้วก็เซต weight ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็มี bench ด้วยกันทั้งหมดสามตัว ถ้าพิมพ์ถอยออกมาตรงนี้มันจะเห็นชัดกว่าไหมเนาะ เออ ตรงนี้ชัดกว่านะคะ ก็คือเรียกว่าของเยอะไม่ได้น้อยหรอก แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วถ้าเกิดเรามาหลังจากที่เขาปิดไฟไปแล้วอะค่ะ เราก็สามารถที่จะแจ้งเขาอ๋อสมมติว่านี่คือสวิตช์ไฟ เดี๋ยวนะ ขอลอง แต่มันน่าจะไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ นี่มันสวิตช์ไฟตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็ของอันนี้ อ่ะ อันนู้นของอันนู้น โอเค จบละ <laughs> ไปค่ะ เราไปต่อกันนะคะ โอ้เด็กๆเล่นน้ำกันใหญ่เลยนะคะ น้ำสาดพึบพับพึบพับ นี่นะคะ ทีเนี้ย เดี๋ยวพิมจะพาเดินขึ้นไปที่ห้องนะคะ สิ่งที่พิมอยากจะให้สังเกตก็คือว่าเมื่อสักครู่เนี้ยตอนเราเดินจากข้างล่างใช่ไหมขึ้นมาทาง reception เราก็เดินขึ้นกระไดมาจำนวนหนึ่งละ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ที่ชั้นนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนเป็นชั้นที่เป็น main หลักของเขาแล้วเขามีทั้งในส่วนของ reception spa reception มีห้องอาหารอะไรอยู่ตรงนี้หมดอ๋ออย่าก่อนลืม ลืมพาเดินดูห้องอาหาร <laughs> ห้องอาหารจริงก็เดินเข้าได้หลายทางนะคะ ห้องอาหารที่นี่ชื่อว่า The Love Kitchen เมนูก็หลากหลาย แล้วก็เมนูยิ่งใหญ่มาก ใครที่เคยกิน Absolute Fit Food อยู่แล้ว อาจจะคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ย นอกเหนือจาก Absolute Fit Food ก็จะมีขนมด้วยนะคะ ก็มีขนมเผื่อใครที่แบบทนไม่ไหวอยู่ที่นี่กินแต่อาหารนั้นก็อยากจะกินอะไรหวานๆบ้าง ก็จะมีนะคะ ให้เลือกแต่ว่าในเมนูของเขาก็มีนะ พวกเค้กเคิร์กอะไรแบบนี้นะคะคุกกงคุกกี้บราวนี่อะไรมีหมดตรงนี้ แล้วก็สามารถนั่งรับประทานอาหารได้ทั้ง outdoor indoor ของพิมพ์ส่วนมากจะนั่ง outdoor เพราะว่าอากาศที่นี่แอร์ที่นี่ค่อนข้างเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นตรงเคาน์เตอร์ของ Love Kitchen ก็จะมี selection ของชาให้เราเลือก หลายอย่างนะคะเผื่อไว้ใครแบบวันดีท็อกซ์อย่างเงี้ยแทนที่จะกินอะไรที่มันหนักๆก็มาเลือกทานเป็นแบบนี้แทนนะคะ มีโต๊ะใหญ่เผื่อมาเป็นแบบครอบครัว มีมุมสันทนาการ <laughs> connect กับโลกภายนอกบ้างนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้เอาของอะไรมาเลยหรือลืม หรืออยากจะซื้อเพิ่มก็สามารถมาช้อปปิ้ง อุปกรณ์ต่างๆที่นี่ได้นะคะ แล้วก็จะมีมุมนี้ค่ะ เป็นมุมที่น่าสนใจคือสำหรับห้องเครื่องที่แบบคลาสตักคลาสแล้วไม่อยากกลับขึ้นห้องอยากจะนั่งชิลๆนะคะ ก็สามารถมานั่ง relax ที่นี่ได้ แล้วก็ในทุกๆวันเนี่ย เขาจะมี soup of the day นะคะ แต่ต้องบอกเป็น broth soup นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ cream soup นะคะ จะเป็นแบบ broth soup คือใสๆเบาๆนิดนึงเขาก็จะมีให้ว่าวันจันทร์เป็นซุปอะไรอังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละวันนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน เราก็สามารถที่จะใช้ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ กดเองได้เลย เอาหมดแล้ว นะคะ ของของวันนี้เนี่ย ของวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นแครอทซุปสงสัย เหลือตายแล้วออกมาหยดเดียวนะคะ ไม่เป็นไร ก็คืออาจจะหมดแล้วเดี๋ยวเขาคงต้องมาเติมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ น้ำขิงที่เราสามารถชงเองได้ เขาก็จะมีขิงสด มีมะนาวนะคะ วางไว้ให้เราก็สามารถที่จะกดน้ำร้อนแล้วก็ชงเองได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดเรามีอาหารอะไรอย่างอื่นอยากจะอุ่นก็มาอุ่นตรงนี้ได้นะคะ ไปไปดูกันต่อ ก็คือตรงนี้คือจะเป็น Love Kitchen แต่พิมชอบโซนนี้ พิมว่าโซนนี้มันดูสบายๆดีนะคะ ไป จากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนห้องกันเพื่อจะได้เห็นวิวจากข้างบนกันบ้างนะคะ เอากลับมาตรงนี้ใหม่ <laughs> กลับมาตรงตรงพื้นที่ของ reception เมื่อสักครู่ใช่ไหมไหม นี่นะคะ reception ฟืบสระว่ายน้ำ ห้องของพิมพ์เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่พิมชี้ตรงที่นิ้วพิมพ์อยู่นี่คือห้องที่พิมพ์พัก ทีเนี้ยพิมอยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยมี challenge ตรงที่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ห้องชั้นบน ก็จะต้องเดินสูงนิดนึงนะคะ พิมพ์นับไว้แล้วก็คือ หกสิบเอ็ด ขั้น <laughs> หกสิบเอ็ด ขั้นบันได เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้าพิลาทิส Barre and Thrive มาก่อน แล้วคุณจะกลับขึ้นห้องไปต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดโยคะมาไม่เป็นไรนะคะ เรามาเริ่มเลยดีกว่าค่ะ เราเดินไปแล้วเดี๋ยวพิมจะค่อยๆโชว์ให้ดูวิวนะคะ เป็นช่วงๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บล็อกแรก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็อาจจะเป็นไปได้ที่แบบเราจะ lose breath กันบ้างหลังจากที่เราเดินขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้ครูแดน สวัสดีคะ
Hello, สวัส่ดีครับ <laughs>
<laughs> um, showing people
Oh yeah, welcome to the sanctuary.
the <laughs>
And it is a sanctuary.
It is definitely is สิบเจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นที่ห้องพักนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเดินสูงมากพิมแนะนำว่าพักประมาณช่วงอย่างนี้ก็ได้ แต่โอเคก็จะเรียกว่าอยู่หน้าสระว่ายน้ำเลย ถ้ายิ่งชอบสระว่ายน้ำด้วยก็ถือว่าเป็น pool access ที่เร็วที่สุดและใกล้ที่สุดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากต้องการ privacy นิดนึงก็จะเป็นตึกนี้ แล้วก็กระเถิบขึ้นไปสักชั้นหนึ่ง ตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนที่พี่มองว่า private ที่สุด ใกล้สระว่ายน้ำและใกล้ห้องอาหารที่สุดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาแค่ สิบเจ็ด ขั้นบันไดเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถนะคะ เราก็ขึ้นตามขึ้นเพิ่มไปอีกนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะถึงทางขึ้นทางนี้เนี่ย ก็จะมีห้อง steam ด้วยนะคะ ฟึบเขาก็จะเปิดเอาไว้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาปิด เราก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เขามาช่วยเปิดให้เราได้นะคะ แล้วก็มี shower อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ เมื่อกี้เท่าไหร่ สิบเจ็ด แล้วใช่ไหม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด เดินขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกแยกตัวออกมาแล้วนะคะ ร่มรื่นมากยิ่งขึ้น ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ยี่สิบสอง <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดเราจะมาตึกเล็กนี่นะคะ เราก็ขึ้นกระไดตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบ แยกออกมาอีก ก็คือจากเมื่อสักครู่นี้ตึกนี้ใช่ไหมที่อยู่ เอ่อ เขาเรียกว่าพูล เอ่อ ติดกับพูลตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีกตึกหนึ่งที่แบบแยกมาอีก ก็คือแบบสงบลงไปอีกนะคะ แล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแบบ gazebo ใหญ่ๆ แล้วก็ปกติเนี่ยเจ้าตัว bean bag เนี่ยค่ะ เขาก็จะวางกระจายเอาไว้นะคะ เพื่อให้เราสามารถมานั่งชิลได้ แต่ด้วยความที่ฝนตกค่อนข้างเยอะช่วงนี้เนี่ย เขาก็เลยมีการเก็บขึ้นนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เมื่อไม่ให้เปียกมากนะคะ ก็คือถ้าเกิดมานอนตรงนี้เนี่ย นี่ก็คือถ้าสมมติเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ หันหน้าฟึบทางนี้ ก็จะเป็นวิวประมาณนี้ค่ะ นอนชิลนะคะ simulation สุดๆ เมื่อกี้เดินไปกี่ขั้นแล้วอะ ยี่สิบเอ็ดแล้วป่ะ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราจะเดินต่อขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ถึงห้องของเรา อันนี้พิมไม่ได้นับตรงนี้นะ ไม่ได้นับขั้นนี้ เพราะเวลาขึ้นห้องจริงเราไม่ได้ นะคะ ต่อค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นี่จะเป็นตึกที่พิมพ์อยู่ ห้องของพิมพ์คือห้องข้างบนนี้ค่ะ อันนี้คือห้องที่อยู่ข้างล่าง directly under นะคะ ก็จะเป็นตึกที่หันหน้า ไปทางเดียวกันกับเวลาที่เรานั่งที่ bean bag ที่ gazebo นะคะ เพื่อที่จะมองไปทางไปทางทะเล แต่ว่าถ้าตรง gazebo เนี่ย มันยังไม่เห็นทะเลค่ะ เพราะว่ามันเตี้ยไป ถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึงตรงห้องพิมพ์เนี่ย มันจะเห็นนะคะ แล้วเกิดอยากจะไปตึกอื่นนะคะ ก็สามารถที่จะเดินแฉกออกไปทางนี้ได้ เมื่อกี้กี่ขั้นแล้วอะสี่สิบ สี่สิบเอ็ดป่ะ สี่สิบเอ็ดมั้ยนะคะ ประมาณประมาณ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด <laughs> นะคะ ให้ดูย้อนหลังรีวายนิดหนึ่งว่า เรามาไกลพอสมควรนะคะ แล้วก็ห้องที่พิมพ์นอนเป็นเบอร์ สองสองห้า ต้องบอกว่าวันแรกที่มาถึงเนี่ย นี่นะ วันแรกที่มาถึงคือ ยืนหมุนอยู่นานมาก หมุนซ้ายหมุนขวาไม่รู้เรื่อง สรุปว่าคือต้องหมุนไปทางขวา พอจบแล้วก็จะดังแกรกอย่างนี้ แล้วก็เปิดเข้าไปได้เลย ตอนนี้พิมก็เลยหมุนทิ้งเอาไว้ แล้วก็มาแค่แบบแกรกสุดท้ายนะคะ อันนี้คือพิมพ์ปิดทุกอย่างเอาไว้ เปิดแอร์ เปิดไฟ นะ อย่าลืมเอากุญแจออกมาด้วยนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยพอมาถึง ใช่ไหมคะ พิมพ์ก็จะชอบเอาร่มแขวนไว้ตรงนี้ แล้วก็ เอากุญแจจิ้มไปตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ เพื่อจะได้ไม่ลืมนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นมุมเสื้อผ้า พอดีว่าพิมพ์กระเป๋าพิมพ์เข้าตรงนี้ได้พอดีพิมพ์ก็เลยกระเป๋าไว้ตรงนี้นะคะ มีการอึ๊บนิดหนึ่ง นี่จะเป็นหน้าต่างห้องแต่เดี๋ยวห้องพิมพ์ค่อยแยกไปแล้วกันนะคะ เนี่ยคืออยากจะพาขึ้นมาดูตรงนี้ ว่าวิวข้างบนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนวันแรกนะพิมพ์ก็ทะเลาะกับประตูมากเลย เพราะว่าไม่เก็ตว่ามันต้องเปิดอะไรยังไง เปิดแล้วงงไปหมดนะคะ ตอนนี้ก็เข้าใจแล้ว อ๋อ เขาให้บิดแค่ฝั่งข้างนี้ ที่มี เดี๋ยวนะ ที่มีดิทั่วตัวบิด อ่า ฟึบ ได้แล้ว <laughs> โอเคนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้ให้ทุกห้อง พิมพ์ก็สงสัยว่าทำไมห้องนั้นเขาถึงได้มีราวตากผ้าได้ แต่ไม่เป็นไร เขาคงอาจจะอยู่ยาวก็ได้นะคะ ก็คือถ้าจากตึกนี้เนี่ยนะคะ ที่หันหน้าสู่ทะเลเนี่ย คือข้างหน้าตรงนี้คือทะเลทั้งหมดเลยนะ แต่ด้วยความที่สีมันกลมกลืนกันกับท้องฟ้ามากนะคะ อาจจะเห็นเส้นแยกแบ่ง เราจะเห็นเส้นแยกแบ่งระหว่าง ระหว่างทะเลกับท้องฟ้าอยู่ตรงนี้ ข้างล่างนี่คือทะเลนะคะ ด้วยความที่ไม่ได้มีแดดจัด ถ้าแดดจัดจะเห็นชัดนิดนึงนะคะ อืม ถอยกลับมานะคะ นี่แหละค่ะก็จะเป็นวิวบรรยากาศ ยิ่งตอนเช้าใช่ไหมพิมก็จะลากเก้าอี้มานะคะ แล้วพิมก็จะนั่งนี้ แล้วพิมก็จะแบบมีชา แล้วพิมก็จะนั่งแบบปล่อยอารมณ์ทอดใจนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้สัก สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมงพร้อมกับชา เพราะว่าในห้องเนี่ย เขาจะมีเอ่อเป็นเขาเรียก herbal tea infused herbal tea มาให้อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะชงมานั่งรับอโรมาของชาเอ่อชาเขาเรียกอะไร herbal ชา herbal <laughs> ชาสมุนไพรนะคะ แล้วก็ enjoy แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีเสียงนก เสียงไก่ เสียงอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยต้องปิดประตูนิดนึงนะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะมีแมลงกันนะคะ ของพิมพ์ก็มีเนี่ยนี่มีจุดแดงๆ โดยที่ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนอะไรนะคะ คือแบบ แต่มันไม่คันนะ แต่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆขึ้นมาเฉยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นการพาเดินเที่ยวนะคะ เดินดู Absolute Sanctuary สมุยนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างสะดวกคือจากประสบการณ์พิมพ์เคยมาสมุยเนี่ย จากสนามบินขับไปถึงที่พัก สี่สิบห้าสิบ นาทีไกลมาก ที่นี่คือสนามบินถึงตรงนี้ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เพราะนั้นสะดวกแล้วก็พิมพ์ก็เพิ่งจะทราบว่าที่สมุยคือมีโลตัส บิ๊กซี มีเซ็นทรัลด้วย <laughs> เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้ออกไปไหนเลยไง พิมพ์แบบมัวแต่นั่งทำกิจกรรมอยู่ในนี้ตลอดนะคะ ก็จริงๆแล้วกิจกรรมเยอะ คือมีทุก คือถ้าเป็นสายกิจกรรมเนี่ยต้องบอกว่ามาที่นี่คือสบายๆมากๆนะคะ เพราะว่ามีทั้ง มีทั้งกิจกรรมที่แบบว่าเป็นสไตล์ Active Lifestyle ก็คือโยคะ พิลาทิส Core Blast นะคะ มีฟิตเนสอย่างที่เห็น มีสระว่ายน้ำ แล้วถ้าเกิดอยากจะ relax ก็ไปนวดนะคะ นวดก็คือมีทั้งนวดไทย นวดอโรมา ขัดขดอะไรพวกนี้มีหมด แล้วก็อยากจะ relax เพิ่มอีกก็เข้าห้อง steam ไปนะคะ หรือว่าจะออกไปเดินก็ยังได้ พิมว่าน่าจะน่าจะเดินตรงแถวนี้ก็พอได้พอสมควรนะ แล้วก็ยังมีดีท็อกซ์อีกนะคะ แล้วก็ในระหว่างช่วงที่คุณทำแต่ละอย่าง คุณก็มีอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น ซึ่งพิมพ์มาสามวันเนี่ยนะ คือวันแรกที่พิมพ์มาถึงเนี่ย คือพิมพ์เอางี้ พิมพ์ตื่นจาก ตื่นจากบ้านที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ ตีสี่ คือตีห้าแล้วกัน ตีห้า แล้วเพื่อออกจากบ้านหกโมงเช้า แล้วก็ทานอาหารบนเครื่องนิดเดียวนะคะ แล้วก็มาถึงเนี่ยที่นี่ประมาณแบบสิบโมง สิบโมงกว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เข้า consult เล่นพิลาทิสอะไรแบบนี้อะไรก่อนเลย แล้วก็ค่อยไปทานอาหาร แล้วซึ่งตอนก็ก็คือไป consult ก่อน ตอนที่ consult เนี่ย คือก็ชั่งน้ำหนักพร้อมทั้งเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไปเลยเนี่ยนะคะ ก็ออกมา ห้าสิบสี่จุดห้า ไม่รู้เหมือนกันนะ คืออันนี้คือ baseline ของวันที่มาถึงนะ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยก็คือถ้าอยู่บ้านเนี่ยพิมจะต้องชั่งน้ำหนักทุกวันตอนเช้า คือติดมากที่จะต้องชั่งน้ำหนักทุกวันตอนเช้านะคะ ปรากฏว่าพอมาที่นี่กินแน่นมากทุกมื้อ เพราะว่าในแต่ละมื้อเนี่ยเขาจะให้อาหาร ให้เราเลือกอาหารจากในเมนูเนี่ยสองอย่างด้วยกันนะคะ เราจะเลือกเป็น main ทั้งคู่ก็ได้ หรือเราจะเลือกเป็น main กับของหวานก็ได้ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะมี juice ให้ด้วยหนึ่งแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างแน่น คือกิน คือกินไม่น้อย คือกินไม่น้อย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นอย่างพิมพ์คือติดของหวาน ปกติต้องได้กินของหวาน ต้องมีเค้ก มีคุกกี้ มีชาไข่ปุ๊บเนี่ย อาจจะรู้สึก withdraw นิดหน่อย คือแบบ ตาขวาง ฉันอยากได้ของหวานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยอาหารสุขภาพของเขารสชาติดี แล้วพิมก็มาเจอคนไทยที่นี่นะคะ ที่แบบว่าเป็นสาวๆที่มาคนเดียว อีกสองท่าน พูดเหมือนกันเลยว่าอาหารที่นี่โอเค อร่อยใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอย่างพิมพ์คือติด ติดเค็มเผ็ดอะไรเงี้ย เขาก็จะมีพริกน้ำปลาให้ แต่เขาจะไม่ได้ใช้น้ำปลา เขาจะเป็นแบบพริกขี้หนูซอยใส่ซอสคิโคแมนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งก็ให้ประโยชน์ทางด้านสุขภาพเพิ่มขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยนะ แทนที่จะเป็นน้ำปลานะคะ ก็คือต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่พิมกลัวๆก็คือมาแล้วจะไม่มีอะไรทำเบื่อมาก พิมเอาหูฟังบลูทูธไปด้วยนะ ไม่ได้หยิบออกมาใช้เลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็อาหารเป็นหนึ่งสิ่งที่พิมพ์กังวลใจมหาศาลสูงสุดเลย กลายเป็นเรื่องที่พิมพ์ look forward มากในแต่ละมื้อ เดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วอะไรอย่างงี้ แล้วซึ่งอาหารเขาก็จะแยกนะคะ มีในเมนูเนี่ยคือแยกอาหารเช้าออกไป ก็คือจะเป็น เป็นอาหารสไตล์ที่แตกต่าง แล้วก็อาหารเที่ยงกับอาหารเย็นเนี่ยจะเป็นเมนูเดียวกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากกินอะไรที่แบบว่าอยู่ในเมนู à la carte ของเขาที่นอกเหนือจากแพ็กเกจที่เรามีเนี่ย เราก็สามารถดูเมนู à la carte แล้วก็สั่งเพิ่มได้ คือถ้าสมมุติว่าที่เขาให้เราเลือกสองเมนูต่อหนึ่งมื้อ บวกน้ำ juice หนึ่งแก้ว ยังไม่พอยังไม่อิ่มเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกซื้อสั่งอย่างอื่นนะคะ เพิ่มเติมจากแพ็กเกจของเราได้อีก ก็คือแบบต้องอิ่มมากเลยอะ แล้วก็ตอนกลางคืนกลับขึ้นมาห้องเนี่ยพิมก็ เอ่อ รีแลกซ์ละ จะแช่น้ำร้อนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็เปิดข่าวดู อ่า ที่นี่ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่มายังไม่ได้หยุด คือมันมีกิจกรรมตลอด แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็นวดอีกอะไรอีกนะคะ เต็มที่มาก เอาละค่ะ สำหรับวิดีโอนี้พิมพ์จบด้วยลุกขึ้นยืนอีกครั้งนะคะ พระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อย ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพิมพ์พาเดินดูแบบละเอียดในห้องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย